สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ไม่มีกับข้าวอะไรมากเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้ทอดไก่นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ทอดไก่ค่ะไก่ก็ ไม่มีอะไรมากหมักผงพริกไทย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ ซอสน้ำมันหอยน้ำตาลใส่ และผงคนอร์หรือผงรสดีก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้รีบหน่อยค่ะ ไม่มีอะไรมาก เลยนึ่งข้าวเหนียว ทานกับไก่ทอดจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวไงมาดูอีกทีนะคะง่ายๆสไตล์วาซ่าจ้า สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลืมบอกดิฉันหมักใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อยนะคะทอด ใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อยค่ะ ในการหมัก ก็ไม่มีอะไรมีทอดไก่ อีกนิดเดียวค่ะเดี๋ยวก็ได้แหละ จะกระเด็นนิดหน่อยนะวันนี้ไม่ได้ป้องเลย สีเหลืองแล้วค่ะเราก็ตักเขาขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะจากนั้นเราก็ตักขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆน่องไก่ทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเป็นไงบ้างจ้ามาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ